เปลี่ยนกีต้าร์โปร่งกี่ได้เตะบ้าน ไอ้เป็นกีต้าร์โปร่งกว่าตามมันปลื้อไปเลย สวัสดีครับผมหมดร่มล่างชม Rockcattv รายการของคนดนตรีที่ไม่มีทีวีก็เลยได้วันนี้มาแนะนำสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่เบื่อกับการเล่นกีต้าร์โปร่งที่บ้านกีตาร์ตัวรายอยากใส่ลูกเล่นจุดแดง option ให้มีสีสันเพิ่มเติมมากขึ้นคลิปนี้มีคำตอบเลยคลิปนี้มีของเล่นมาฝากสำหรับน้องๆเพื่อนๆท่านใดพี่ๆคนไหนที่เบื่อแล้วกับการเล่นกีต้าร์โปร่งธรรมดาแบบอยากใช้แซงอยากโตก็ลำโพงกู้บ้านมั้งเล่นแข่งกับผู้ใหญ่เลยตัวนี้เลยนี่มาไม่เลยนี่ นี่ acoustic pickup อ่า หน้ากลองอ่านว่า Genius ถ้าว่าใครเก่งภาษาอังกฤษก็ช่วยอ่านให้กันเม้นมาเลยโบเราไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่าตัวนี้เลย acoustic pickup Genius อ่าตัวนี้มาทำให้เราเปลี่ยนกีตาร์โปร่งธรรมดาเป็นกีตาร์โปร่ง ไขว้คว้าแกะกลองเลย แกะปุ๊บก็พบเหมือนเดิม The why the flow the play the kick time play โอเคตอนนี้พอมาเร็วว่ากล้องในมีได้มั้งไปแบบไวๆเลยวันนี้ก็เป็นปิกอัพกล้องกีต้าร์โปร่งนะปิกอัพสำหรับกีต้าร์โปร่งตัวนี้อ่าสร้างมาเพื่อ มือกีตาร์อะคูสติกเท่านั้น ตัวนี้พิเศษตัวนี้มีเอฟเฟกต์มาให้ไม่ว่าจะเป็น reverb chorus delay อ่าแล้วก็มี option ปกติปิกอัพกีต้าร์โปร่งจะฟังเป็น piezo ตัวนี้มีทั้งไมค์ทั้ง piezo เราสามารถเลือกใช้ผสมกันได้เรียกกับพิเศษไปเลยเรามีลำโพงกันนะไม่ต้องเสียบคอยเสียงออกนะเดี๋ยวมาเล่ว่ามันเป็นเรือเดี๋ยวมาเล่อุปกรณ์ก่อนว่ามันมีได้มั้งรูนี้ก็ลุ่มนี้ลุ่มนี้ ก็เป็นโม่ปุ่มปิกอัพมันตัวนี้ก็เป็นนี่เลยนี่นี่แผงวงจรลักเลย นะนี่แผงวงจรลักนี่จะมุนได้ นะมุนได้เลยเป็นแผงวงจรเลยทำมาอย่างดีเลยตัวนี้ นี่เป็นลำโพง ลำโพงเป็นทางลำโพงและก็ไม้ในตัวเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นทางเครื่องส่งกำลังต้านต้านต้านแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะทำเป็นในสไตล์ของการ built-in แต่ว่า เราสามารถอัปเกรดแบตเตอรี่ได้เห็นไหมแบตเตอรี่นี่ก่อนนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ คุณคูณไหม เบอร์นี้เบอร์นี้นี่ห้าไงห้าซื้อไงซื้อมาอัปเกรดได้นี่ สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ว่าตัวนี้ยังจูไม่พอซื้อตัวไม่มาอัปเกรดได้ใส่ไปเลยใส่ไปข้างใน พอใส่ไปแล้วเราจะไม่เห็นแบตนี้ มันจะมีรูชาร์จตรงนี้ เหมือนกับแบตเตอรี่ built-in นี่จะเป็นมาไปสไตล์ของการ built-in เลยมีรูชาร์จตรงนี้ให้เรียบร้อย กระหลังมีเลยกระหลังมีเลยเลยกระหลังเลย นี่กำลังอาจจะเป็นหมวกใส่กล้วยไม่ต้องได้มังเลยนี่ติดตั้งเลยก็เสียบเสียบปั๊บปั๊บปั๊บได้เลย นี่จะเป็นสายชาร์จสายชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นสาย piezo piezo นี่ก็อัปเกรดได้นะอัปเกรดได้ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์การงัดแงะติดตั้ง โน้ตต่างไล่ต่างเล่ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ ไว้เจาะเจาะแล้วก็เจาะตามรอยสติกเกอร์ อ่า เราไม่ต้องไปเดาไว้เสียเวลาเลยว่าได้ไหมวะ ฮะ เฮ้ยพอดีไหมวะเออคัดคัดเตะพนเอานี้ติดเหล็กเจาะตามนี้จบแค่นี้เลย วิธีการติดตั้งไม่ยากเดี๋ยวพาไปเลยวิธีการติดตั้งแบบคร่าวๆซึ่งเดี๋ยวมาลองที่ให้ฟังโอเคไหม รอสามเดือนเดี๋ยวติดไว้เลย รอแป๊บเดียวเออ ไป เนี่ยทีนี้เจอทีนี้เร็วไม่ต้องไปไหนเลยเดี๋ยวให้ช่างไอ้นี่ติดได้เลยเดี๋ยวเราพาไปติดกันเลยมาตามมา โอเคตอนนี้เราอยู่ <laughs> เราอยู่ในห้องสวิตช์ของ Rockcattv แล้วมันเป็นของเราตรงนี้อาณาจักรนี้เป็นของเราเดี๋ยวให้ช่างติดไอโจไอเกไอเพราะเราทำเองไม่ได้ปังถ้าเราทำ นี่เลยเดี๋ยวรอให้ช่างติดตั้งโอเคเพราะว่าต้องใช้ความประณีตในการโจมาเดี๋ยวรอสองวันเดี๋ยวกลับมาไหม ไป โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วรอมาสิบแปดเดือนว่าทั้งรุ่นไปแล้ว กีตาร์กล้องไปแต่ว่าติดเสร็จแล้วฮ่า ไม่มีไหน โอเคหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยจากการติดตั้งแล้วก็เจาะแล้วก็ว่าแล้วก็ พังไม่พัง ใช้ได้เที่ยงดีตัวนี้นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยแบตเตอรี่ได้ก็จะอยู่ข้างในไม่ต้องมาเคลียร์ก็แก๊กก็แก๊กเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตไม่ต้องชาร์จปั๊บได้เลยกับติดชาร์จโทรศัพท์หรือว่า power bank ก็ได้ นะหรือว่าไม่พอใจก็ขั้นโน้ตเลยก็โทษออกมาชาร์จกับรางชาร์จได้เลยอ่าปุ่ม หลักๆเลยนี่ก็จะมีสี่ปุ่มตรงนี้ แล้วก็มีเทตูดนี้ หนึ่งรูเสียบ แล้วก็สองรูเสียบ เป็นรูชาร์จแบต อ่าพอเสียบ เจ็คปุ๊บไฟก็จะติดปั๊บอัตโนมัติเลยถอดออกก็ดับมีปุ่มแรกเลย volume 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 นี่จะกดได้นะ กดเป็นปิดหรือเปิดในกรณีที่เราถอดสายแจ็คเราไม่ได้เสียบสายแจ็คเราอยากจะเปิดใช้เอฟเฟกต์เราก็กดปุ่มนี้เผื่อ เผื่อเปิดเดซ่าติดได้เลย นะเอาสายแจ็คออกนะ กดแชร์เปิด กดแชร์ปิดอ่า พอเสียบสายแจ็คปุ๊บ เสียบไม่รู้วะ โอ้ โอ้ เข้าเร็วติดปั๊บต่อไปก็จะเป็น reverb ตรงนี้เป็น reverb ปุ่มต่อไปก็ chorus F อ่า chorus delay จะร่วมกันอยู่ ต่อไปก็จะเป็นไมค์ สำหรับโบ วงเล่ากี่เมา ดีดไม่เป็นโคอย่างเดียว นะหรือว่า fingerstyle เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยอันนี้เราจะ test เสียงจาก สายแจ็คก่อนนะอัดเข้า audio interface นะออกลำโพงมอนิเตอร์ แล้วก็ปล่อยให้ on air ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเปิดเสียงให้มันเลยปิดเอฟเฟกต์หมดก่อนนะปิดเอฟเฟกต์ปิดไมค์เปิดแต่ volume หมด นี่คือเสียงแบบจากปิกอัพตัวนี้เสียงดี เพราะหวานเจี๊ยบอ่ะต่อไปเรามาลอง reverb กันมั้ง reverb reverb เพื่อความชุ่มฉ่ำเปิดสักครึ่งหนึ่งก่อน ได้อยู่ นี่เปิดสุดเลยเปิดสุดเลย เลือเฟือเลยสำหรับ reverb ที่ให้มาคือว่าเพราะ แต่ก็ชุ่มฉ่ำแบบ นะเลื่อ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 น้องๆต่อไปก็เป็น chorus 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 กับ delay นี่ไม่แน่ใจว่าพอเปิดไปทางฝั่ง delay แล้วมันจะยังมีคอรัสผสมอยู่ไหมนะแต่เราลองคอรัส สักนิดก่อน อันนี้ผสม reverb ไว้น้อยๆ แล้วก็เปิดคอรัสจนถึงที่สุดของมันเลย โอเคถือว่า เพราะเลยทีเดียวสำหรับคอรัสหลายๆคนถามว่าคอรัส stomp ได้ไหมได้อยากใช้คอรัสแบบ stomp ก็เพราะดีเหมือนกัน ลองดู โอเค ต่อไปจะมุ่นไปเลยก็จะเป็น delay แล้ว นะ เพิ่มอีก นะ ถือว่าชัด แล้วก็หางเสียง ใสไม่เพี้ยน delay โอเคถือว่า ให้มาเอฟเฟกต์แบบเพราะไม่วู่ว่าเกินไปแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปพอดีแล้วก็ลงตัวสำหรับปิกอัพกีต้าร์โปร่งราคาเริ่มต้นประมาณนี้ทีนี้กีต้าร์โปร่งกี่รายในวงเล่าในบ้านของคุณก็กลายเป็นกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าแบบ โคตรเตี้ยครับน้องๆบอกไอ้บอกอะไรคำเดียวย่างเอาครับน้องๆอี ประหยัดค่า delay ไปแล้วสองพัน ประหยัดค่า reverb ไปแล้วสองพัน แล้วก็ได้เราประหยัดค่ารี reverb ไปแล้วปะนะ ปะนะนี่เอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะครับทุกคนนะครับอ่าโอเคครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในพักห้องใหม่พักห้องใหม่นี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เราเปิดสัญญาณเพื่อจะรับเสียงแบบบางทีเราอาจจะมีอ่า โป้งปังอะไรกันมั้งก็เปิดสัญญาณใหม่สำหรับ fingerstyle เอ่อ ตัวข้าพเจ้านี้ ไม่เป็น นะนี่อยู่ในฟังก์ชันของการใช้ไม้ใช้ไม้ใช้ไม้ มันจะชัดเจนขึ้นมันไม่ได้ช่วยให้เสียงดีหรือว่า เพราะขึ้นมันจะทำให้เสียงชัดเจนขึ้นเวลาเรามีการปะทะกับ body ของกีตาร์ ก็ประมาณนี้สำหรับปิกอัพกีตาร์ราคาเริ่มต้นนะสำหรับเหมาะสำหรับ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเบื่อกับการเล่นกีตาร์แบบจำเจกีต้าร์โปร่งทุกวันฝึกทุกวัน อยากได้แบบเสียบไขว่ได้มั่งหรือว่า มีเสียงเอฟเฟกต์ได้เข้ามามั่งเราจะได้เปิดจินตนาการใหม่ๆในการเล่นดนตรีนะเหมาะเลยตัวนี้ราคาก็ หนึ่งพัน ปลายปลายลดได้ นี่สำหรับตัวเริ่มต้นมีราคา สูงกว่านี้ก็มีแต่ว่าก็จะเป็นอีกระดับไปแล้วอีกเกรดไปแล้วอ่า ถ้าชอบตัวนี้ก็สามารถ สั่งซื้อกันได้นะครับในเพจของ Rockcattv Music ครบเครื่องเรื่องดนตรีศูนย์รวมดนตรีก็หมดเลยมีหมดเกี่ยวกับดนตรีอ่า มาพูดคุยซื้อขายกันได้เลย กลางมั่งตายมั่งไม่รู้อยู่จังหวัดไหนเลยอ่ามาพูดคุยซื้อขายทักกันมาในเพจได้เลยเข้าไปในเพจกดไปที่ร้านค้าสนใจสินค้าตัวไหนของเราก็ สามารถติดต่อสอบถามซื้อได้อ่าและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ทุกๆคลิป ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับสวัสดีครับผม โอเค เสร็จแล้ว ตามสูตรเลยครับนี่คือสูตรของช้างเลยกีตาร์แบบมีหัวแล้วก็เขาจะเอามาทำแบบกีตาร์ไม่มีหัว อ่าเราก็เลยต้องเจาะตรงนี้เผื่อจะใส่ ไฟรถนะตรงนี้จะได้ใส่ใส่ไฟรถได้ตรงนี้ จะเปลี่ยนไม่ไม่เลยครับจะทำแบบกีตาร์ไม่มีหัวเป็นกีตาร์หัวตัด